สวัสดีครับพี่น้องครับทักทายพี่น้องตอนแรกนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ สั่งของรถไทยเขาเจ้าไว้นะครับเป็นมื้อ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง วันอาทิตย์ตอนแลงพอดี สั่งชุดก้อยนะครับสั่งของรถไทยเจ้าไว้เดี๋ยวเขาเจ้าเอาของมาส่งก็พอดีก็สิได้ฝาก ของเขาเจ้า ส่งกลับบ้านนำฝากรองเท้าให้ลูกสาวกับเมียนะครับเดี๋ยว รถมานะมาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดกันเนี่ยมีหยังกินเนี่ยนะครับมื้อนี้ บรรยากาศตอนแลงครับพี่น้องครับมื้อนี้มื้อวันอาทิตย์ บรรยากาศสวยงามมากครับ บรรยากาศดี มื้อนี้บ่ค่อยอยากแดดปานใดฟ้าสลัวๆครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศที่เกาหลีใต้นะครับผม ครับพี่น้องครับภูเขาลูกนั้นนี่เป็น ถัดออกไปหน่อยหนึ่งก็ ใกล้ติดกันกับเกาหลีเหนือนะครับพี่น้องครับ อืม มันดูเหมือนจะไกลนะ นี่ครับพี่น้องครับภูเขา นี่คือบรรยากาศที่เกาหลีใต้ครับพี่น้องครับโอ้ ด้านหลังผมก็เป็นโรงงานนะครับ นะครับเฮ้ยมาแล้วครับรถไทยของเรา เอ้ย อ้าขี่รถหรูแล้ววะตกแก่ไหม แก่ร้านไทยนะครับ ซื้อของ <coughs> สวัสดีครับ ได้ของครบวะ
ไอ้บ่มีแต่เห็ดเข็มก็เลยเพิ่มผักบุ้งแทนครับผม
โอ้พักบุงมาสองมัดเลยป่ะ
ครับผม
โอเคครับผม ได้สุดก่อยป่ะพี่
ได้ครับ
โอ้แจ๋วเลย อันนี้ของผู้ใดเนี่ย โอ้ ไอ้ นี่ได้ของครบแล้วครับผม นี่ สุดก่อยอะ เดี๋ยวกันอันนี้ออกก่อน ครับพี่น้องครับได้ของครบแล้วครับผมได้ข้าวสารได้ นี่แนวไอ้เฮ็ดไอ้เนื้อย่างของเรา นี่ นี่สุดก้อยนะครับผมแล้วก็สุดเฮ็ดเนื้อย่างเราสิไปเจอกันอยู่ที่บ้านนะครับผม ของครบแล้ว ฮอดห้องแล้วครับโอ้เบิ่งสุดก้อยพี่น้อง ขมอำลำเลยล่ะครับมื้อนี้เนี่ยของแท้ สุดยอดครับผม
เอาหยังมาให้ครอบครัวบ่นี่
ข้าวคั่ว เห็ดแก้ว จัดสุดซอยจุจักหน่อยเบ้ย
อืม
วันหยุดของเรา
เตรียมพร้อม มันมันบ่นัวมันบ่นัวเอา
ชมผักหอม
บ่นัว
บ่นัวติ
บ่นัว โอ้โดนแล้วเนาะบ่ได้กินเบียร์นี่ตะกี้เห็นบองเอามาให้เนาะสิง
แซ่บๆเฮ้ยเนื้อครับงามครับซอยจุครับ มา ปาดแบบ กินจุสักก่อน โอ้เป็นเป็นตะเหนียวเด้หั่นเนื้อไหม
โอ้แดงแดงซื้อลืดงาม
โอ้สุดยอดเลยครับนี่
ฝ่าย
ซอยจุครับอ่ะพ่อครับ
อืม อืมเคียงเกาหลีบ่นี่
ยอดเลย เนี่ย
มัน เอา เออศูนย์ไหมบ่เนี่ย
ซอยจุครับพี่น้องครับปื๊ด เนื้อขาลายคุณนะงามไหมพี่น้อง
อืม บ่แม่นโดนแล้วบ่บ่ได้กินกันนี่บ่แม่นสองเดือนแล้วบ่นี่
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเดี๋ยวงามเลย
อืม รอคอย จำมือวันหยุดพอดี
เออ สวยครับ
อืม
โอ้ยซอยจุไป ยังเนี่ยบ่มีตับเครื่องใน
บ่มีตับอืม
ปื๊ดตัว
โอเค
สุดยอดเลยคลิปนี้
เอ๊
ของแท้นั่นเนี่ย มับ มือ เสียยันนะ บรรยากาศวันหยุดครับมื้อนี้ อยู่ที่ห้องของเรา
สามีได้เนี่ยอาจจะหั่นไปต้ม
อื้อหือทุกคนครับมากินก้อยนำกันครับแซ่บๆเลยครับบัดนี้ โอ้ย
นี่จบเลยเห็นบ่นี่ นี่เมียนไปปั๊บกับเขาปั๊บกับเขาห้อง
สุดยอดครับ